นี่ได้ขวดวันนี้นะคะได้สิบโคนสามสิบบาทดูสิได้สามสิบบาท นะคะ สิบ สิบกระป๋องนะคะสามสิบบาทเดี๋ยวอีกประมาณสามถึงสี่ สามเดือนนี่แหละทุกคนเขาจะขึ้นนะคะจากหนึ่งโคนเป็นสองโคนก็เป็นกระป๋องละหกบาทนะคะตอนนี้ได้กระป๋องละสามบาทประมาณสามเดือนก็ขึ้นมาเป็นสองโครนก็คือกระป๋องละหกบาททุกคนมันจะไม่มีขยะบนมันจะไม่มี กระป๋องแบบนี้บนถนนให้เราเห็นเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันแพงขึ้น <laughs> ทุกคนก็จะเก็บขึ้นเลิกงานแล้วนะคะ สภาพอากาศคือเน่ามาก นี่ ตอนนี้ก็คือรอให้แฟนมารับนะคะเพราะว่าช่อออกจากงานก่อนเวลามันก็ไม่ใช่ความผิดของช่อแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของแฟนที่เราทำงานเร็วแล้วก็แฟนยังไม่ถึงเวลาคือเขาก็ยังไม่มานะคะ ก็คือยืนรอตรงนี้สภาพอากาศเป็นอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวช่อจะให้ดูเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแฟนมารับเดี๋ยวช่อจะให้ดูนะคะว่าข้างบนไอ้รถที่ช่อกับแฟนอะใช้อยู่อะของประเทศสวีเดนอะตอนนี้เขาเป็นแบบไหนนะคะความหมายของช่อก็คือที่ช่อบอกว่าเพื่อนช่อน่ะมันมันกด เอส โอ เอส น่ะบนรถอะเขามีกันนะคะทุกคนทุกๆทุกๆคันนะคะเกือบจะทุกคันยิ่งคันของบริษัทนะคะยิ่งรถของบริษัทอะที่จดในนามของบริษัทอะอันนั้นอะยิ่งมีนะคะ ให้ดู เดินรอแฟนก่อนรอให้นางมารับอ่ะอันไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนมีต้นนี้นะเขาเรียกต้นสนใช่ไหมมีต้นนี้ต้นเดียวค่ะที่เวลาหิมะหน้าไม่ว่าจะหน้าไหนน้องก็จะเขียวอยู่อย่างนี้ตลอดน้องจะไม่ โซน้องจะไม่น้ำตาลน้องจะไม่อะไรน้องจะเขียวแบบนี้ตลอดค่ะทุกคนมีแค่ต้นนี้ต้นเดียวคือต้นสน อ้าวเราออกไปไม่ได้ ออกได้ไหม ว่าจะไปเดินเล่นไม่หนาวนะทุกคนสามองศาค่ะ ไม่หนาวไม่หนาว รอแฟน รอแฟนมารับแล้วก็ขึ้นรถ ให้ดูว่า เอส โอ เอส มันอยู่ตรงไหนนะคะ คันคันแบบนี้ก็มีนะเดี๋ยวให้เขาไปก่อน จักรยานนะคะจักรยาน เอ้ยสวยจัง เห็นพี่ๆเห็นยายกงอะค่ะยายกงอะนางไปเก็บอ่าหอยอะทุกคนตามที่จอดเรือแบบนี้มันจะมีให้ช่อไหมล่ะหน้าร้อนช่อก็อยากจะเก็บหอยเด้อว่าอุ้ยมันลื่นมันลื่นพื้นลื่น พื้นลื่นสมอสมอเรือ น้ำใสเชียว นี่ สวยเนาะ ปกติช่อไม่ได้เดินเข้ามาในนี้ค่ะแต่วันนี้รอแฟนก็เลยเดิน มาดู มันจะมีหอยแมงภู่ไหมเนาะให้ช่อเก็บไหมเนาะช่วงหน้าร้อนเนี่ย พ่อใหญ่ของค่อยเด้อหอยแมงภู่น่ะอย่ามาหา <laughs> อย่ามาอย่ามาหาขโมย <laughs> ตรงนั้นน่าจะเป็น private นะคะ ก็คืออ่าพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ ไม่ให้ใครเข้าไป ตรงนี้น่าจะเป็นของโรงแรมที่ว่าเวลามีเรืออ่าเขาเรียกอะไรนะคะ มันจะมีเรือที่แบบว่าช่วงหน้าร้อนอ่ะเขาจะเอานักท่องเที่ยวอะค่ะไอเขาจะเอาลูกค้าในโรงแรมที่จองเป็น คูปองไอเที่ยวไว้นะคะ เขาก็จะพาออกเรือแถวเนี้ยค่ะทุกคน โอ้ยหนาวจัง กี่นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนอ๋อ อีกอ่าเจ็ดนาที อีกเจ็ดนาทีค่ะ แฟนก็ตรงนะ ตรงต่อเวลาเหลือเกินนะ ถ้าถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงเวลาก็ไม่มานะ <laughs> เราก็รอไปค่ะ เพราะว่าเราออกก่อนเวลา อุ้ยเดี๋ยวเข้าไปรอข้างในก่อนทุกคนหนาว ขี้มูกแข็งแล้วเนี่ย มาแล้ว รถเรา รถเรามาแล้ว <laughs> รถเรา รถเขมรสิ รถเขมรมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะคะ ขึ้นรถก่อนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโปรแกรมของแฟนช่อนะคะ เวลาขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีชื่อของแฟนช่อขึ้นมานะคะ ว่ายินดีต้อนรับค่ะ คุณนู่นคุณนี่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 อะไร แล้วทีเนี้ยที่ช่อบอก เอส โอ เอส นะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้โอ้โอ้ มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือจะมีทุกทุกคันนะคะ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้คือกดกดโทรแล้วเขาจะรู้ว่ารถคันนี้ที่เราขับอ่ะชื่ออะไรเป็นอะไรอยู่อายุเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ มันจะมีข้อมูลของเราอยู่นะทุกคน เออ อ่า <laughs> เอ่อลืมให้ทุกคนดูนะคะ ไอเนี่ยที่ว่าชอบบอกว่ามันเป็นระนาดอ่ะมันเป็นสีขาวๆข้างนอกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแฟนชอบขับไป เอ่อว่าเหตุถ้าเกิดว่าแฟนช่อนะขับไปชนปุ๊บมันจะเตือนนะคะ มันจะดังตึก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 เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเป็นเส้นถือไปนะทุกคนมันทำเป็นเขาทำเป็นเส้นแบบระนาดไว้อะค่ะ ชอบเลยเรียกระนาด เนี่ย เส้นขาวๆอะค่ะ มองมองเนี่ยมันเหมือนไม่ไม่นูนนะ แต่จริงๆคือมันนูนนะคะ ก็คือให้เราเวลาเราจะออกเส้นทางอะที่ไม่ใช่ถนนแบบเนี้ย มันจะทำให้รถดังตึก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 เนี่ยสาเหตุที่เพื่อนช่อน่ะหัวใจกลับคืนมานะคะ ก็ได้จากอีระนาดนี่แหละ ช่อก็เรียกระนาดเนาะเนี่ยค่ะ <laughs> มันไม่ใช่เป็นเส้นยาวทึบเด้อมันเป็นเส้นเอ่อเป็นเส้นเป็นเป็นข้อเป็นข้อไอเป็นข้อค่ะ เป็นข้อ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 ไปแบบนี้ค่ะทุกคน มีทุกที่นะคะ ตลอดเส้นทางสีขาวๆแบบนี้